อี อี ซี ร่วมกับการนิคมอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทย จัดพิธีเปิดสถานีเพิ่มแรงดันน้ำเพื่ออุตสาหกรรม IWRM อย่างยิ่งใหญ่ เน้นสร้างความมั่นใจด้านน้ำเพื่ออุตสาหกรรมแก่นักลงทุน ทั้งไทยและต่างประเทศที่จะเข้ามาลงทุนในประเทศไทย ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โดยนายจักรรัตน์เลิศโอภาส รองผู้ว่าการสายงานปฏิบัติการ สอง การนิคมอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทย หรือกนอ.และนางสาวทัศนีเกียรติภัทราภรณ์ รองเลขาธิการสายงานเขตส่งเสริมเศรษฐกิจพิเศษ สายงานพื้นที่และชุมชน สำนักงานคณะกรรมการนโยบายเขตพัฒนาพิเศษภาคตะวันออก หรือสกพอ.ร่วมจัดพิธีเปิดสถานีเพิ่มแรงดันน้ำเพื่ออุตสาหกรรมไอดับเบิลยูอาร์เอ็มโดยมีพลเรือเอกพิเชษฐ์ตาณเศรษฐ์ประธานอนุกรรมการบริหารจัดการน้ำในเขตพัฒนาพิเศษภาคตะวันออกเป็นประธานในพิธีเปิด
บัดนี้ได้เวลาอันสมควรแล้ว ผมขอเปิดสถานีเพิ่มแรงดันน้ำเพื่ออุตสาหกรรมบางปะกง ณบัดนี้ ก็อยากจะเรียนว่าในปลายปี หกสอง ถึงต้นปี หกสาม เนี่ยทุกคนคงทราบอยู่แล้วบ้านเราเกิดวิกฤตในเรื่องแล้งเราขาดน้ำตั้งแต่ปีที่แล้วกระทบต่อภาคตะวันออกโดยเฉพาะใน อี อี ซี ซึ่งรัฐบาลภายใต้พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาซึ่งความสำคัญเรื่องนี้เป็นอย่างยิ่งนะครับท่านได้มอบหมายให้พลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณในฐานะประธานคณะกรรมการทรัพยากรน้ำแห่งชาติหรือกนช.ได้มาดูแลความเดือดร้อนของภาคอุตสาหกรรมในพื้นที่ภาคตะวันออกจากวิกฤตที่เกิดในปีที่แล้วก็ถือเป็นโอกาสที่ทุกคนในภาคส่วนที่ร่วมมือกันแต่เห็นว่าในวันนี้เป็นเรื่องที่ดีมากที่ภาคเอกชนโดยบริษัท IWRM กับภาครัฐก็คือกนอ.ร่วมมือกันในการที่สร้างความมั่นใจในการลงทุนกับนักลงทุนอุตสาหกรรมใน อี อี ซี การเกิดลักษณะนี้เป็นนิมิตหมายที่ดีนะครับที่ว่าทางภาครัฐเองต้องการให้เอกชนมาร่วมมือกันในการแก้ปัญหาประเทศชาติเพราะว่าปัญหาเรื่องน้ำเป็นปัญหาที่เราต้องสร้างความมั่นใจสร้างความมั่นคงในเรื่องน้ำให้นักลงทุนได้มั่นใจว่าภาครัฐให้ความสำคัญก็จะสร้างความมั่นใจให้กับนักลงทุนว่าน้ำเราจะไม่ขาดแคลนแน่นอนแต่อนาคตเนี่ยผมเชื่อมั่นว่าเราจะมีน้ำที่เพียงพอและพอเพียงกับการลงทุน
ในภาคตะวันออกของเราซึ่งประกอบไปด้วยจังหวัดชลบุรีระยอง แล้วก็จันทบุรีรวมถึงตราดตรงนั้นนะตราดกับจันทร์เนี่ยก็ไม่มีเรื่องอุตสาหกรรมเท่าไหร่แต่ระยองกับชลบุรีเนี่ยแล้วก็รวมทั้งฉะเชิงเทราด้วยเนี่ยก็จะมีเรื่องอุตสาหกรรมซะเยอะน้ำในสามจังหวัดที่เขาใช้อยู่เนี่ยใช้น้ำจากสองส่วนส่วนหนึ่งก็เป็นจากลุ่มน้ำระยองอีกส่วนหนึ่งก็จากลุ่มน้ำปราจีนที่จังหวัดระยองและชลบุรีเนี่ยใช้น้ำจากลุ่มน้ำประแสสำหรับในชลบุรีและฉะเชิงเทราเนี่ยน้ำจากระยองอาจจะมีไม่พอใช้เช่นเดียวกับปีหกสอง หกสามเราเองเราก็มีเอกชนเขาสามารถที่จะดูแลหรือบริหารจัดการน้ำซึ่งเขามีอยู่ประมาณสักสามสิบล้านคิวที่จะเอามาให้บริการแก่นิคมอุตสาหกรรมที่อยู่ในพื้นที่ชลบุรีและฉะเชิงเทราได้และวันนี้ที่เรามาเปิดสถานีเพิ่มแรงดันตรงนี้เขามีความสามารถในการให้บริการน้ำแก่นิคมอุตสาหกรรมอมตะซิตี้ชลบุรีนิคมอุตสาหกรรมเวลโกนิคมอุตสาหกรรม ที เอฟ ดี ตรงนี้ใน สามสี่ นิคมตรงนี้ก็จะไม่ประสบปัญหาเรื่องภัยแล้งตลอดไปอย่างยั่งยืนครับ
คือ อี อี ซี เนาะอย่างที่เราทราบมาก็ตอนนี้ก็จะ สาม ปีเข้าไปแล้ว ก็คือวันนี้เนี่ยเป้าหมายของ อี อี ซี ก็คือในเรื่องของกระบวนการในเรื่องของทุกภาคส่วนเลยนะคะ อี อี ซี เป็นหน่วยงานประสานเป็นหลักนะคะ ฉะนั้น วันนี้ อี อี ซี เรากระบวนการตอนนี้เรามีเขตส่งเสริมเศรษฐกิจพิเศษทั้งหมด ยี่สิบเก้า แห่งแล้วนะคะ แล้วก็จะมีโอกาสที่จะขยายต่อไปอนาคตอีกหลายแห่งแน่นอนกระบวนการพวกนี้สำนักงาน อี อี ซี เราเองหรือว่านโยบายรัฐบาลโดยมีทางท่านนายกรัฐมนตรีเป็นประธานเนี่ยเราคิดอย่างเป็นระบบมาตั้งแต่แรกนะคะฉะนั้นเราเตรียมความพร้อมเรื่องน้ำเรื่องการบริหารจัดการขยะเรื่องเตรียมเรื่องพลังงานต่างๆไว้รองรับใน ยี่สิบ ปีข้างหน้านะคะรวมถึงแผนในการบริหารจัดการการใช้ประโยชน์ที่ดินด้วยฉะนั้นวันนี้พวกเราจะเห็นว่าในอีก ยี่สิบ ปีข้างหน้าเนี่ยเราประมาณการความต้องการใช้น้ำไว้ทั้งหมดอยู่ประมาณเกือบ สามพัน กว่าล้านลูกบาศก์เมตรฉะนั้นเราจะต้องมีการบริหารจัดการอย่างให้มันมีความรอบคอบเพื่อความยั่งยืนต่างๆค่ะอันนี้คือการเตรียมแผนของสำนักงาน อี อี ซี เราเองนะคะซึ่งท่านนายกรัฐมนตรีเองก็ให้นโยบายถึงการบริหารจัดการน้ำอย่างยั่งยืนเราจะไม่มีคำว่าวันนี้น้ำแล้งวันนี้น้ำท่วมอีกต่อไปนะคะฉะนั้น อี อี ซี ในฐานะเป็นหน่วยงานประสานเราก็จะสนับสนุนทั้งภาครัฐภาคราชการภาคเอกชนต่างๆที่จะร่วมมือในการพัฒนาแหล่งน้ำค่ะ
ในฐานะเป็นภาคอุตสาหกรรมนะฮะเราคิดว่าเมื่อมีความมั่นคงในเรื่องของน้ำไม่ว่าเป็นน้ำเรื่องสาธารณูปโภคไฟฟ้า วันนี้น้ำเป็นสิ่งที่สำคัญ อุตสาหกรรมจะขาดน้ำไม่ได้เลย นักลงทุนต่างประเทศที่จะมาลงทุนในประเทศไทยเนี่ยต้องคิดแล้วว่าความมั่นคงของน้ำอันนี้สำคัญมาก วันนี้นิคมเราเป็นเป็นนิคมอุตสาหกรรม ภาครัฐเข้ามาสนับสนุน ช่วยให้เราเนี่ยมีความมั่นคงทางด้านน้ำนักลงทุนจะเข้ามาลงทุนในประเทศไทยอย่างมั่นคง ก็ทำให้อุตสาหกรรมเราสามารถเจริญไปได้และ support ให้กับ อี อี ซี ซึ่งรัฐบาลสนับสนุนให้เรา
ทางบริษัทเราก็ผลิตนะฮะเรียกว่าผลิตอยู่ ห้า รุ่นนะครับ รุ่นแรกจะเป็นรุ่นที่เราใช้วัสดุเนื้อแท้ในการผลิตนะครับ จะเป็นรุ่นสแตนเลส สแตนเลสก็สามารถทนเรื่องไอเกลือ แล้วก็เป็น food grade ด้วย เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมนะครับ